ช้ำใจไหมพี่ น้องเอาใจอยู่อย่างนี้ชื่นฤดีเพียงไหน
จะถามพี่ใหญ่ น้องรู้ใน ดวงใจพี่ดี ดื่มสวัสดอย่างนี้ พี่ไม่ขอราวรา
หน่อยเถิดนะว่าจะกลับกลายน้องเกรงจะตายเสียเพราะน้ำคำ
รักพี่กรองออกเป็นถ้อยคำไม่ได้กลืนความรักในดวงมา
มาอีกแล้วรักมาอีกแล้วดูช่างไม่แคล้วปากหวาน
ปากพี่เผยพี่เอ่ยจากใจแล้วเป็นอย่างไรว่าเหมือนน้ำตา
น้องยังเกรงถ้อยคำหวานหวานดวงใจพี่นั้นหวานด้วยหรือไม่
ใจพี่รักก็บอกว่ารักจะบอกไม่รักอย่างไร
รักนั้นจะ เนิ่นนานแสนนานเพียงใด
ตราบจนชีวิตของพี่มาลาย จะ
ต่างถนอม
ถนอ มรักไว้ ไม่ยอมให้ใคร
พรากไป
พรากไป ได้
ได้
เลย
ในเถิดนะว่าจะกลับกลายน้องเกรงจะตายเสียเพราะน้ำคำ
รักพี่กรองออกเป็นถ้อยคำไม่ได้ขึ้นความรักในดวงมา
มาอีกแล้วรักมาอีกแล้วดูช่างไม่แคล้วปากหวาน
ปากพี่เผยพี่เอ่ยจากใจแล้วเป็นอย่างไรว่าเหมือนน้ำตา
น้องยังเกรงถ้อยคำหวานหวานดวงใจพี่นั้นหวานด้วยหรือไม่
ใจพี่รักก็บอกว่ารักจะบอกไม่รักอย่างไร
รักนั้นจะ เนิ่นนานแสนนานเพียงใด
ตราบจนชีวิตของพี่มาลาย จางถนอมรักไว้ ไม่ยอมให้ใคร พรากไปได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อสักครู่หนูได้มีโอกาสมาร้องกับอาจารย์นะคะแต่ว่า อาจารย์
อาจารย์ไหนครับโทษนะ
อาจารย์อาจารย์เนี่ยค่ะหันหันขวา
ผมเห็นแต่ไพโรจน์สวริบุตร ที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเลย
ตอนแรกๆก็ก็เลยรู้สึก
นะเพราะแกแกในวัยโอลวนนะเนี่ย
ไวโอลเวง
อ๋อเรียกแกอาจารย์เหรอ
โอลเวงเหรอคะ
นะฮะ
ไวโอลเวง
วัยวัยนี้โอลวนจริงนะฮะตะกี้ผมเห็นอะไรจะเป็นพญาเทคงเทครัวนะฮะ วัยนี้เริ่มโอลวนจริงๆนะเนี่ย
จริงๆค่ะแต่เมื่อเมื่อสักครู่นี้
นะอาจารย์ โทษครับอาจารย์
อ่ะอันนี้เราเผาขนเลยนะคะพี่ออสค่ะเริ่มเริ่มงอนงอนแล้วค่ะ
ครับครับ ครับ อ้าวงอนทำไมอ่ะงอนพี่เรื่องอะไร
ก็ตอนแรกหนูร้องกับอาจารย์ดีๆค่ะแล้วก็หลังๆมาพี่สาวถือดอกไม้มาร้องกับอาจารย์เฉยเลยค่ะ
อ่ะ อ๋อตะเกียบพี่สาวตะเกียบ
พี่สาวค่ะ
โอ้เห็นอาจารย์ถอดแหวนให้เลยนะฮะ
อย่างนั้นเลยค่ะไม่รู้ว่าวันนี้จะได้อะไรเป็นความลับมั้งหรือเปล่าเนาะ
โอ้ โอ้โหความรักนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ออสค่ะ กุญแจรถ
โอ้โห ถ้าพูดอย่างนี้
เขาบอก
เออของพี่เป็นโตโยต้ารุ่นเจ็ดร้อยไหวไหมฮะ
อ๋อก็ดีนะคะพอพอขายได้ใช่ไหมคะ
นะฮะ มัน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 ติดแอร์ไม่ค่อยได้นะฮะ
อ๋อเหรอคะ
เครื่องมันกำลังไม่พอ
แล้ว อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีพี่มีโอ้โห
นะคะพี่ออสมีอะไรมาให้ลูกค้าวันนี้
ความรัก โอ้โหพี่มีมากมายนะครับนะฮะ
โอ้โหค่ะเสียงหล่อนะคะ
เพราะว่าเราต้องถนอมรักไว้นะครับผมต้องถนอมเธอไว้ให้ดีนะครับ
ถนอมรักไว้ อะไรเอ่ย
เดี๋ยวพี่จะเอาดอกไม้มามอบให้
โอ้
นะครับโอ้นี่เลยนะครับ นี่
เป็นคนที่มีความรักมากมายจริงๆนะคะพี่ออสค่ะ
ครับผมอยากให้เธอรู้ว่า
ยอมรับเลยนะคะ
ผมรักเธอมาก นะครับเพราะว่าโอ้เสียงเธอหวานมากนะครับน้องกุ้งนี่มีโอกาสร้องกันเมื่อประมาณ
หลายปี
แปดแปดเก้าปีที่ผ่านมาได้นะฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ เพลงแต่ฟังก่อนเหมาะกับชื่อเลยนะคะแต่ฟัง
ไม่รู้ไหมว่าทำไมพี่ยกมาทั้งกระถางน้องกุ้ง
เพราะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเเร็วๆนี้นะครับในวันที่ห้างานศพหลวงตามหาบัวพี่ต้องไปจัดดอกไม้ พี่พี่ก็เลยจะชวนน้องกุ้งไปช่วยจัดกับพี่หน่อยฮะ
โอเคได้
ไหวไหมฮะ
ไหวค่ะไหวค่ะ
ไหวนะฮะ
อันอันนี้ไม่ต้องเอาไปใช่ไหมคะอันนี้ให้
เอาละครับโอ้โหผมได้คนช่วยจัดดอกไม้อีกหนึ่งคนแล้วครับขอบคุณมากครับน้องกุ้งขอบคุณมากครับท่านผู้มีเกียรติครับ
ค่ะขอให้ท่านมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ไปคืนที่เดิมนะฮะ
อ๋อเอาคืนที่เดิมนะคะค่ะไม่ก่อนนะคะนี้นะคะ
เพราะว่ารู้สึกหลายตังค์นะน้องกุ้ง เขาบอกว่าคุณออสถ้าจะเล่นมุกนี้เนี่ยถ้าเสียหายรับผิดชอบด้วย
ดอกละพันค่ะพี่
ขอบคุณครับอาจารย์ครับผมแซวอาจารย์เล่นนะอาจารย์อย่าถือสานะครับ